นาดนั้นหน้าบ้านเขาเรียกหน้าบ้าน
เอาก็ก็ ก็นี่ข้างถนนปะ
ข้ามถนนไหมล่ะพวกคุณ
มันในซอยในซอยในซอยหน้าบ้าน
เขาเรียกว่าหน้าบ้าน
ใช่มันก็
บ้านเขาออกจะใหญ่ขนาดนี้ให้เกียรติบ้านเขานะคะ หลังใหญ่มากเลยนี่หนูหนูได้ไปนั่งรอห้อง master room เลยนะ
แล้วเขาก็ไปเขาก็ไปยึดห้องเราตอนเนี้ย เออ เอาโอเคเราจะให้ดูบ้านเลขที่ไหม
อ่าได้แล้วแต่แล้วแต่บอส
เผื่อแบบว่าเผื่อเขาอยากไปว่าไปไปทำอะไรกับบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เชิญเลยครับ
บ้านเลขที่
คุณก็คุณก็ present ดิฮะ
แป๊บเดียวนะทุกคนอย่าแคปนะ
บ้านเลขที่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเจ็ดสิบแปดทับสี่
อ่ะ อ่ะเราก็จะมีรูปนี้เต็มเต็มไปหมดนะรูปชี้
ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้คืนนี้
เออ
นี่นะครับ
ทำไมวะ มีเรื่องเหรอ
เจ็ดแปด
ใจไวเลสอยู่
มันมัน
จบ
ติดไมค์
ก็อันนี้ไงเผื่อแบบว่า
รอบนี้กระซิบกันไม่ค่อยได้แล้วติดไมค์อยู่
เออทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
อะไรนะ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเหรอ เมื่อนี้กับพี่น้องกับเมื่อนี้เฮากับ
สวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา
เขาว่าไงบ้างอ่ะขอขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมอ่ะ ขอข้อหนึ่งแชร์เราพี่น้อง
ค่ะ
เอาจริงแล้วเรามาอะไรแบบว่าวันนี้เราเป็นแบบแคม
คนดู
แคมเปญอะไรนะไอ้บีบี
บี บี Fan Day
แปลว่า
แปลว่าเบสบิ๊กวันของพัดลม
กลับบ้านแล้วกูกลับบ้านด้วย
แฟนที่แปลว่าพัดลม
ใช่
อ๋อ
ตรงตัวปะล่ะ
วันพัดลมเหรอ
ตรงชัดเลย
เอ้า ไปอยู่ฟินแลนด์มาแฟนแปลว่าอะไรล่ะ
เออแฟนแปลว่าอะไรคุณคุณต้องเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
พัดลม
ใช่ปะ
พัดลมดี
จ่ายวันของพัดลม
คือเข้าไปคือพัดลมเต็มบ้านเลยเหรอ
ถูกต้องเราไม่ได้เปิดแอร์เราเปิดพัดลมวันเนี้ย
ใช่วัน วันพัดลม <sighs> รู้สึกว่าเขาก็จะแบบว่า วันนี้เริ่มมีแขกมาเยอะแล้วนะ
ใช่
แล้วแบบวันนี้เวลาใครที่แบบว่ามาไลฟ์กับเราใช่ไหม
ครับ
ลูกค้าเราก็จะมีแบบว่า
อะยังไงไปต่อเลยไหม
มีอะไรให้เรากินมีอะไรให้ทานบ้างวันนี้
เราไปต่อเลยไหมอ่ะ
อ่ะตอนนี้แขกรับเชิญ
วันนี้นะคะ
คนดูแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแขกรับเชิญหนึ่งหมื่นคนแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะใคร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 
คุณเป็นใครอ่ะ
หนูว่าถามว่าหนูคือใคร
คุณเป็นใครเนี่ย
โอ้ยมอสฝั่งนี้พัดลมปิวไปอยู่ให้หน่อย
โอ้ ยานแต่บอกถือมองแล้วเขาก็อยู่ฝั่งเขาจะมีฝั่งของเขานะเวลาเราจะไลฟ์จะต้องมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้คือรูปสมัยตั้งแต่ไทยอันนี้
อ่ายาดมฟินแฮงนะคะ
เออจะลองฟินแหง
เป็นพรีเซนเตอร์
ก็คือเวลาแบบลูกค้ามารอไลฟ์เงี้ยก็วันนี้เราก็จะแบบมีอะไรให้กิน
สมมติว่าถ่ายรูปคู่กับเราเราไม่ว่าง
ใช่เราไม่ว่าเพราะเรากำลังหุบปากอยู่ใช่ครับ
ก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ เออ มีตรงนู้นนี่มีตรงนู้นนู่น
ไปเชิญเลย เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
วันนี้คุณติดริบบิ้น
ก็ติดเหมือนกันไง นี่ไง
อ๋อนี่นะครับ
อ่าแล้วเราก็มีรูปตรงนี้นะคะ
ชุดดำก็มีมีอันนั้นชุดฟ้ากับอันนี้ชุดดำ
อ่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สำคัญมากที่สำคัญคืออาหาร
โอเคป่ะ
มา
มีอย่างแน่เขามารอบแรกมีอย่างแน่ครับ
อันนี้เป็น welcome drink ค่ะ
welcome drink
ม็อกเทลผลไม้
โอ
อ่า welcome drink
้ เราเราจะชิมได้ไหมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะ
ชิมไหม
ชิมได้ค่ะ
โอเค
วันนี้ขอแนะนำเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
โอ้ยกำลังจะบอกว่าขอลิ้นจี่
ผมปิวผมปิวผมปิว
โอ้ยผมฟิวผมฟิวโอ้ย
ผมผมปิว
บังลม
มันสำคัญมาก
จับจับผมนิดนึงผู้ใหญ่
ไม่
สำคัญ
ผมเขาทำมาตั้งแต่หกโมงเช้าไงก็กลัวว่ามันจะแบบว่า
เวอร์เกินหกโมงเช้าจะไม่ใช่เธอนะ
เอา
ที่แต่งแต่ตีสี่
มาถึงแปดโมงเมื่อคืนนี้มีงานอยู่บุรีรัมย์แล้วก็คือ มาถึงแปดโมงก็นอนหนึ่งชั่วโมง
เขาให้ขายหวานๆไม่ใช่เหรอวะทำไมเราตีกันล่ะ
เอาเหรอ โอเคอย่าเพิ่งตีกัน
เออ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 ยังไม่ทันได้จบไลฟ์เลย
หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะส่วนแขกที่มาเจ้าของแบรนด์เอยทีมงานเอยไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่นั่งที่นั่งเราเพียบ
อืม มี นั่งไปเลยครับ
ให้ดูก่อนระหว่างรอน้ำ
ก็คือ ระหว่างเราไลฟ์เนี่ยกินจน
ท้อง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 จุกอะแบบอิ่มอะ
กินจนแบบว่า โอเค โอเคขยับไปเลยมีอะไรบ้างอีก
อันนี้มี
ขนมหวานเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่
ขนมหวาน โอเอ๋ว
ของโอเอโอเอวหรือเอว
โอเอ
โอเอว
ใช่ฉันก็อ่านไม่อันนั้นเหมือนฉันก็เลยไม่กล้าอ่าน
อ๋อ นึกว่าโอเอา
โอเอ
เอา
โอเอ๋ว
อีสานหรือเปล่าวะโอเอา
โอเอ๋ว
อ๋อโอเอวเป็นของหวานเนาะ
มีขนมหวาน
อีสานใต้นี่ไงคนใต้คนนั้นนะเป็นคนใต้
อ๋อเป็นอาหารใต้
อันนี้อะไรครับผมเฮ้ย
อันนี้เป็นเออ
น่ารักจัง
ไก่ทอด ฉันใช่ไหมน่ารัก
ไม่
เพราะมันเป็นรูปหนูอะเขาชี้ที่รูปหนู
ใช่ครับมาขอดูตรงนี้หน่อยเร็วอันนี้คือจากไหนอ่ะบ้านอะไรอ่ะ
เอ้าบ้านเรานี่ว่ะบ้านคู่บีบี
บ้านคู่บีบี
ใช่บ้านบิ๊กเบสนะคะเป็น
บ้านบิ๊กเบียด
ไก่ทอดแล้วก็มีผลไม้แล้วก็มีโดนัท
อื
ใช่สิมันคือโดนัทนี่
ม เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ยอยากกินน่ะ
กินไหมล่ะ
ไม่เอาทำงานก่อน
เอา กินได้กินไปน้ำบอกไปน้ำ
เฮ้ยมีส้มตำด้วยค่ะบอส มีส้มตำด้วย
ส้มตำไก่ทอดนะครับน้ำจิ้มแจ่ว เนี่ยกินคือหลายแท้
จริง
อันนี้คือมาขายของหรือมากินข้าว
อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นงานเลี้ยงอะงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบ
มา มางานมหกรรมอาหารยังไงไม่รู้
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือข้าวขาหมู
อุ้ย
คากิอะ คากิน่ากินอะ
คากิ ก็คือใครมาก็จะกินข้าวขาหมู
ถูกค่ะใครชอบอะไรก็
และต่อไปครับคืออะไรเอ่ย
ปลากระพงค่ะ
เฮ้ย
กระเพาะปลา
โอ้ ปลากระพงนึ่งมะนาว ผมอยากพาคุณไปกินปลากระพงนึ่งมะนาว
หันไปแล้วมันเป็นปลาไงแล้วมันสี
จาก
มันมีคำว่าปลาเหมือนกัน
น้ำตาลก็เลยพูดว่าปลากระพง
อ๋อโอเค
มันมีคำว่าปลาเหมือนกันให้อภัยเถอะ
ก็คือ อันนี้ใช่ไหมฮะอ่านี่ครับผม
โอ้ย โอ้ยขอบคุณอันนี้คือน้ำลิ้นจี่
อ๋อเขายัดหลอดลงไปด้วยเหรอ
อ้าวเพื่อความสะอาดเนี่ยค่ะบอส อ่าเดินเดินเดินเออเออเอออ่าอ่าขอบคุณค่ะ
<laughs> เออ อันนี้คืออะไรนะแบบอย่างก่อนลินจีบอก
น้ำลิ้นจี่
โอ้ลินจีพี่น้องบ้านเปล่าเด้อ
ก็อร่อย
บ้านบ้านมีหยังมีแต่อัน บ้านเปล่าๆนะแม่
แอร์เพิ่งติดเมื่อคืนเลย
จริง
แต่ก็มีข่าวดีนะครับผมก็ขอบคุณสปอนใหญ่ด้วยที่แบบว่าติดต่อเมื่อเช้าเลยตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าเขาจะแบบ
อะไรสปอนใหญ่คือ
built-in ให้ฟรีข้างหลัง
หรอ
เออแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทุกชิ้นในบ้าน
ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ตอนแรกคอนเซปต์เราคือจะปูเสื่อใช่ปะแต่ตอนนี้เรามีโซฟา
ใช่ครับ
มีเก้าอี้บางๆบางๆมีให้เราได้นั่งแล้วนะคะต้องขอบคุณมากไม่งั้นก็คือหนูก็งงอยู่ว่าปูเสื่อแล้วก็สินค้าวางตรงพื้นหรืออะไรแต่ตอนนี้เรามีโต๊ะด้วย
ใช่ครับ อืม จริงๆแล้วเราเราจะปูเสื่อแต่ว่าพอมาถึงแล้วคือลูกค้าก็ยัดยัดยัด
ใช่
สปอนเซอร์ก็ยัดโซฟามา
เราก็สินค้าที่มามีแต่สินค้าดีๆมีคุณภาพเราก็เออถ้ามีโซฟา
อืม
มีโต๊ะให้เขาหน่อยสินค้าเขาก็จะได้วางดีที่ดีๆดีกว่าเสื่อ
เราไปดู เราไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน
อ่าโอเคไป
อันนี้ก็ลูกค้าเหรอฮะ โอ้กินเยอะมากส้มตำ
กินเยอะๆนะคะแม่ ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็รักฉันก็หมดใช่ไหม ร้อง ร้องอีก
อันนี้ก็
อะไรคะ
สนามหญ้าวิ่งเล่นเหมาะสำหรับเด็กก็คือเด็กเวลาเด็กมาก็คือวิ่งได้
ถูกต้อง
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเธอ
ขี่หมา จะโชว์ทำไม
มามาดูนี่ก่อนมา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 ฝั่งนี้ก่อน
ไปไหนอ่ะต้องดูเดินดูรอบบ้านเลยเหรอ
ชมบรรยากาศเออรอบบ้านตัวน้องเขากับเป็นฟิวเปิดบ้านเปิดหยัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
วิผู้รู้ยังรู้หยังรู้มิแต่อยากเข่าของแอร์ หูจากความลำบากลำบนในเป็นอย่างรู้นี่เฮ้อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโล่งมากเลยอ่ะ
ศูนย์เนี่ยวะ คนพี่น้องคนเท่าไหร่นี่
หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าบาทดีครับสวัสดีนะครับ
หมื่นห้าสวัสดีค่ะอุ้ยโล่งมากเลยค่ะหลังบ้านอ่ะ
อืม
จริงๆไม่ได้วิ่งเล่นแค่หน้าบ้านได้อย่างเดียวนะหลังบ้านก็วิ่งเล่นได้นะเอาจริง
ทำไมครับ
กว้างมากจริง
อันนี้เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับใครวิ่งครับทุกคนเม้นเข้ามา
กว้าง
เออ
เหมาะสำหรับใครวิ่ง
ให้ใครวิ่งดีนะ
พี่เขาได้ยินเสียงเราใช่ไหม
ได้ยิน
เพราะเราเพราะ
ให้น้องเมสตาหมาหนูที่บ้านหนู
เอาละ
เป็นอย่างต้องแหมต้องเมส
นี่ไงคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
ก็จะเลี้ยงหมา
เขาว่าอะไรนะฮะ
น้องบีทน้องบีท
นี่ไงเราจะมาตั้งใจเราจะมาไลฟ์อะไร
เออ ทำไมเราไม่เอาเสื่อไปปูวะ
เราจะมาไลฟ์อะไรอยู่ในบ้านเราต้องมาไลฟ์ตรงนี้ดี
เออ
เธอ
ฉันอุตส่าห์เตรียมพร้อมมานั่งเสื่อแล้ว แต่เฟอร์นิเจอร์เข้าไง มานั่งเลยงั้นก็ตรงนี้แหละย้ายมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ก็ย้ายมาดิก็ย้าย
เบเบส
ก็ย้ายมาก็ย้ายของมานั่งไว้ตรงนี้เลย
เหมาะสำหรับใครวิ่งเล่นครับตรงนี้ตรงนี้เหรอฮะ
ทุกคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
คุณ
เออเอา กูก็นั่งเปียกๆเนี่ย
ไม่แล้วตากล้องก็ต้องนั่งด้วยตอนเนี้ย
บ้านเราอยู่อย่างเงี้ยเหรอครับคนไม่มีอะไรมันก็เป็นบ้านหลังเล็ก
ใช่ค่ะบ้านหลังเล็กๆที่ที่ตอนนี้คนเยอะมากเฮ้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่เล็กนะเพราะว่าหน้าบ้านอ่ะสวนก็ใหญ่ที่จอดรถก็ใหญ่หลังบ้านก็สวนใหญ่
ๆที่คนอยู่เยอะมาก คือทำไมถึงเลือกบ้านไหนรู้ปะ ไม่ไม่ได้เลือกที่ตัวบ้านเลย
เพราะมันใกล้บ้านฉัน
เลือก
ก็พูดมาเถอะ เธอฉันมาน่ะสิบนาทีค่ะสิบห้านาทีเองค่ะ
จริงเหรอ
เออก็ตอนเธอเธอเธอหาฉันน่ะคือสิบเอ็ดโมงใช่ปะ
ก็บ้านหลังเนี้ย
ฉันมาถึงอ่ะสิบเอ็ดโมงยี่สิบ
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยที่ที่ตัดสินใจซื้อ ซื้อภายใน วันนั้นเลยอันนี้ไม่ใช่แบบคอนเทนต์พูดเพื่อจะแบบอะไรดี
อือฮึ
ก็อย่างที่เห็นแล้วก็ไลฟ์สดเดียวๆแล้วลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไปส่งเบสคัมเบสมาแล้วก็แยกกันไปหาพี่เจนนี่ไปวันนั้น
ใช่ไปหาไปรับไปรับน้องยูจิน
แล้วก็กลับมาเอ้าแล้วก็เลยอ่านมาบ้านหลังนี้มันทำไม เอ้าทำไมชอบจังปุ๊บวันนั้นก็ขอซื้อเขาเลยแล้ว
แล้วแล้วเลขที่บ้านคือได้ดูป่ะหรือว่า
ไม่ได้ดูบ้านไม่ได้ดูบ้านที่ไม่ได้ดูโง่เฮงเลยรู้สึกว่าแค่ชอบไม่ได้ดูฮวงจุ้ย
ก็คือเจ็ดสิบแปดทับสี่ก็คือเลือกเลย
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าไงนะฮวง
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยถูกแล้ว
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยโถ
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยอย่าเป็นอย่าเป็นอีกอีกคำหนึ่ง
ช่วยช่วยกัน
ทำไมอ่ะ
มันมันไม่ดีเป็นคำที่ไม่เหมาะกับ
อ๋อ
ตอนนี้เราเราตอนนี้นะเราเราไม่ได้อะไรนะเราเกรงใจลูกค้าที่มานั่งรอเรามากเลยอะเรา
บ้านคน
หรอ
จะเราจะเข้าไปยัง
อืม เอาเหรอ
ไปไหมเราเริ่มเลยไหม เราเริ่มเลยดีไหมคะทุกคนหมื่นห้า
ไม่วันนี้ มีแฟนเดย์
หรือว่าทุกคนยังไม่อยากเริ่ม
แฟนเดย์เนี่ย
ทุกคนอยาก
สองหมื่นคนดูค่ะ
อ่ะสองหมื่นคนดูคะเราจะเริ่มเลยไหมคะหรือว่าเรายังจะนั่งเมาส์มอย
อย่าเพิ่งพี่ คือผมจะพูดให้ฟัง
พูดอะไรอีก เรื่องไหนก็พูดไปหมดแล้ว
ที่ซื้อน่ะไม่ใช่เพราะว่าบ้านมันใหญ่ไม่ใหญ่นะ
อ่ะฮะ
ตอนนั้นยังจบไงมันห้ามไป
เขาบอกว่ารอก่อนรอก่อน
คือผมอ่ะผมมองว่า
ครับ
บ้านหลังนี้คือมันกว้างแล้วก็เหมาะสำหรับมันหลายๆอย่างแล้วมันอยู่ใกล้ฟิวเจอร์ คือถ้าเกิดขึ้นไปชั้นสองมองไปเป็นฟิวเจอร์นะ
ใช่เมื่อกี้ออกไปฟิวเจอร์ไม่ถึงสิบนาที
ใช่ใช่
พี่
ใกล้ฟิวเจอร์
เดินไปแล้วแล้วข้ามผ่านไปคือเป็นฟิวเจอร์เลยนะ
ก็คือ ใช่
เนี่ยออกหน้าบ้านไปถึงเลย
เป็นโรงแรมโนโวเทล ใช่นี่โนโวเทลตรงนี้ก็เลยซื้อนั่นแหละพี่น้องนี่คือเหตุผลจริงๆเลยไม่เคยคิดอยากจะซื้อบ้านในกรุงเทพไปดูคลิปย้อนหลังพูดไปเยอะมาก ผมจะไม่ซื้อบ้านในกรุงเทพเด็ดขาดครับผมจะเช่าใช่
จริงเหรอพูดออกสื่อเลยเหรอแล้วก็มาซื้อนะ
พูด ซื้อก็ไม่รู้เพราะอะไร
กลืนน้ำลายตัวเองอะสิ
ก็เคยพูดว่าไม่ซื้อเพราะจะเช่าอย่างเดียว ผมคิดว่า ผมคิดว่าผมจะเช่าอย่างเดียวทีเนี้ยพอ ไม่รู้อะไรเข้าสิงก็คืนก็ก็คำพูดตัวเองก็เปลี่ยนไปแต่ว่ายอมรับอยู่แต่ว่ามันก็จำเป็นเพราะมันต้องมันต้องมี
จริงแต่มีเถอะเพราะว่าอยู่กรุงเทพใช่นางมากรุงเทพบ่อยมาก
เพราะว่าเราก็มาทำงานกรุงเทพบ่อยไง
ผมเช่าบ้านหลังเล็กอยู่ตรงเนี้ยอยู่ซอยนี้
อ่า
ฉันเคยมา
เอง แต่ไม่เคยเข้าไปข้างในใช่ไหม
อุ๊ย
อะไรที่ฉันไปรับเธอไง
ทำไมเธอเคยไปล่ะ ทุกคนทำไมเขาเคยไปบ้านกันล่ะ
อืมอืมอืม
หนูไปถ่ายรายการค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ ชงอย่างเดียว
<laughs> ชงเก่ง
ชงซะละ
แต่เหตุผลคือ มันกับไกลบ้าน เกาน้ำหรอกะ ไกลบ้านบ้านเพื่อนน้ำสีนา
เขาบอกว่าไม่มีอะไรเข้าสิงค่ะ มีแต่คำสิง
ทำไมถึงไปเรื่องเข้าสิงเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร
ไม่รู้อะไรเข้าสิงถึงซื้อบ้านหลังนี้
ลืมอีกแล้ว อ๋อ
แล้วตัดใจซื้อภายในวันเดียวเลยจองในวันเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ลืมอ่ะ อย่าเล่นมุกกับหนูเลยทุกคนเขาพูดปุ๊บหนูลืมปั๊บ
อืม อืม
สองหมื่นคนแล้วเหรอคะตอนนี้
สองหมื่นใช่ค่ะ จะสองหมื่นหนึ่งแล้ว
อืมอยากไปดูในบ้านปะ
อืม อืม
เนาะ
ไปทัวร์มาแล้วว่ามีกี่ชั้นมีกี่ห้องไง
ไป แต่บ้านเราเปล่าจริงแต่อันเนี้ยคือ บอกตัวว่าเราไม่รับสปอนแล้วนะที่แบบว่า ดิวอินเพราะเราเราเรารับไปแล้ว
เอาเหรอ
เชิดไหม
ตอนนี้
ดูเชิดเนาะ
เชิดมาก
เลิศไงใครเข้าก่อนได้ก่อน
แต่ว่าข้างนอกก็รับอยู่นะครับต่อเติมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หลังบ้านยังแบบทำครัวไทยได
ทำสวนทำสวนรับไหม้ทำสวน
มาได้มาได้ชื่ออะไรนะ
เมสตา
ห้องเมียนเอาแบบเอฟซีเมียนปะเหมาะสำหรับใครวิ่งเรียนน้องเมสตา
ไม่ผู้ คนชมบอกว่าน้องบลีส
น้องบีทยังไม่มีไงไม่มียังไม่มีตัวตนอ่ะ
เฮ้ยคุณแม่สิตางปะ
ใช่
ส่งให้
แม่สวัสดีค่ะ แม่ติดตามหนูเบส
สวัสดีครับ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 
แม่สวัสดีค่ะแม่จำได้ไหมเราเคยเจอกัน
บินมาจากเมืองนอกเหรอ
มาเมื่อวานพรุ่งนี้ ไม่หนูเคยเจอแม่ที่คำชะโนด
บินมาจากไหนนี่ ฮอลแลนด์เป็นเรื่องนะ
ฮอลแลนด์มาเมื่อวาน
ไม่สองตัวไม่สองตัวตอนนี้มึง
อยู่เลยแล้วมึงสวยได้ไงดิกูจอ
อุ๊ยตายแล้วแม่ครับ
อ๋อ
คุณแม่สวัสดีครับ
อุ๊ยแม่แม่อย่าพูดความจริงสิ
ตอนพ่อ เจอแต่พ่อ ไม่มึงสวยตอนไหนก่อนไอ้เบส
ก็เอาแล้วตอนหนูเจอแม่หนูไม่สวยเหรอ
ตอนแล้วมึงยังเด็กอยู่เลยมึงยังเรียนอยู่
ใช่แต่ก็เด็กอยู่
ไปเดี๋ยวเราไป
อุ้ยเก่งมากลูกเจอแต่พี่บาสไม่เจอหนูน่ะ
ได้ค่ะแม่ ได้แม่มาขายขายของใช่ไหมแม่รอหนูแป๊บหนึ่งได้ไหม
เออผู้จัดการ
ติดตามสวัสดีค่ะไม่
ไม่ไม่ไม่เยอะ
สวัสดีค่ะ
เคยเจอคุณแม่
เธอ บินมาจาก
แม่ละ
เปล่
เยอรมัน
อ๋อเห
มาจาก
าแบรนด์
รอคะ
เพื่อมาการนี้เลยเออเออเออฮอลแลนด์
นี้ นี่เขาเป็น
มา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 เมื่อวานพรุ่ง
ผู้ผิด
แบรนด์โมทีอันนี้
นี้กลับค่ะ
อ๋อโอเค
มันเป็นผู้จัดการ
เพื่อ
ค่ะ
ดูแลแม่
เธอบิ๊กฉันมาเพื่อ
อ๋อ
แม่หน้าเหมือนพี่บานแน่
เธอ ฉันมาเพื่อเธอ
ได้
คุณนะ
กินหมดเป็นเรื่องเท่าไหร่นะ
ได้ยอดไม่ยอดฉันไม่สนใจฉันมา
เอาเหรอ
ได้ค่ะแม่เดี๋ยว
support ลูกฉัน
ลูกหลานตาย
หนูเดี๋ยวหนูขอไป
มี
ตาม
ถ่ายคลิป
แค่สองพัน
สบายไม่ต้อง
ข้างในก่อน
กล่อง
แล้วหนูหนูมาหา
เกรงใจ
อ่ะเราถ่ายรูปก่อนรูปหนึ่งเราจะได้เข้าเข้าไปบ้านละ
เกรงใจแม่ไง
ลูก
แม่มาถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะเข้าคิว
ขอบคุณมากค่ะแม่เดี๋ยวแม่นั่งรอแม่นั่งรอในตรงนี้ก่อนนี่ตรงนู้นเย็นๆอุ้ยแม่
เมื่อก่อนไม่ได้เหมือนลิงเลยนะ มึงอย่า
แรงมาก
อย่าแล้ววันนั้นที่ตามไปแม่บอกให้รีบมาเราไม่บอกก่อนวัน
มานี่สวยนะเธอชายฉัน มาพี่เอ๋มาถ่ายรูป
ที่ไปถ้ำกลับจากถ้ำไปตี
เดี๋ยวถ่ายแล้วส่งให้กันได้ไหมเราจะได้
จำไม่
น้อยบอก
เข้าไปข้างใน
ได้อ่ะ
ตอนไปถ้ำนะที่นครปฐมอย่า
นอนจำไม่ได้เดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะเขาถ่าย
อ่ะ
ตอนนั้นยังมีไอ้
พี่เบส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนะ
อ๋อหนูขอขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได
มึง้มีแมน
มาแม่แป๊บนึงนะมามาแม่แป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึง
มารูปป่ะ
เธอเธอถ่ายคู่เลย เธอไปเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวอ่าหนึ่งรอบ
อ่ะ จะได้เข้าข้างในอ่ะอืม
กล้องไหน
ลูกฉัน
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง
มาพี่โอมาพี่โอมา เอ๋ เออพี่เอ๋พี่โอกับพี่เอ๋มาของคนที่งง
มา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โหขอบคุณค่ะสวย
แม่นุช
นั่งรอแป๊บนึงนะ
มาก
บินมาจากยุโรปเธอบินข้ามทวีปมาเลยเนี่ย
คะ
มาเมื่อ
นั่งทาน
บินไปกลับ
วานกับพรุ่งนี้
นั่งทานอะไรรอก่อนนะคะแป๊บนึงนะ
มาเมื่อวานกับพรุ่งนี้
แม่กินข้าวก่อนนะแม่นะ
แม่ถ่าย
โอเคไป
อ๋อ
มาไปดูในบ้านกันดีกว่า
สวยพอๆกัน สวยเท่ากัน หนึ่ง สอง อีกรูปนะจ๊ะหนึ่ง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
แม่ แม่ถ่ายหนูด้วยแม่ถ่ายหนูด้วยหนูก็สวยเท่ากัน หนูก็สวยเท่ากันค่ะ เขาสวยจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ แม่ทำให้ได้นะ
เชิญเลยคร
เดี๋ยัวรอกินข้าวอะไรรอก่อนนะคะตามสบายเลยค่ะ
บ อาหารแล้วกินหลายๆพี่น้องอาหารการกินเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวหนูขอเข้าไปถ่ายข้างในก่อนนะคะ
เกือบหลายๆพี่น้องคุณนะ มิสเตอร์เกิร์ มา อุ้ยพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ อ
สวัสดีค่ะ หนูจะฝากวาง ได้ไหมขอฝากได้ไหม
ฉันกินหมดแล้วหมดหมดแก้วเลย เอาลืม <laughs> เออผิดสัญญาเขาบอกว่าพาเขาไปดูข้างบน
อ๋อ เอออันนี้เข้ามานะคะก็จะเป็น
บันได
แบบนี้ที่เราจะไลฟ์กันตรงนี้แต่ตอนแรกอ่ะคือมันยังไม่มีอะไรเลยเป็นโล่งๆซึ่งโซฟาเพิ่งมาเมื่อเช้า
แบบนี้ อ่า อ่า แล้วเมื่อเช้าโทรมาบอกว่า เขาจะ built-in ให้เบิร์ดทุกตั้งหลังพี่น้องก็คือบริเสียเงินจากบาทเลย
ขึ้นมากัน
นี่นะครับก็ไม่มีอะไร
มีสามห้องนอน คือถามว่าทำไมเบสรู้เพราะเบสมาถึงก่อนแล้วเบสก็ เปิดห้องละ
อ้าวคุณเบสรีวิวเลยครับ
ก็จะเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนะคะแล้วก็ห้องนอนใหญ่อันนี้อันนี้ห้องนอนแรกเป็น
มีห้องน้ำมันตัวไหมครับคุณ
ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำ
คุณอยู่ได้ไง
เออมีว่ะมีว่ะ
เอ้า
<laughs> มองไม่เห็นนี่
เออ
นี่ห้องน้ำในตัวทุกห้อง
เปิดไฟยัง ใช่
นี่นะคะ
เชิญเลยครับคุณรู้คุณรีวิวไปเลยครับ
แล้วก็ห้องที่สอง อันนี้คือ
คือเขาจะมีวิวอะไรอ่ะข้างหลัง
ห้องนอนที่สองก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ
<laughs> เออ
ห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้
อ๋อเออเลิศมีห้องน้ำในตัว
แดมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง
ถูกห้องครับ
แล้วก็ห้อง master room
ที่โดนยึดไปแล้ว
follow me follow me follow me ทางนี้ ซึ่งหนูอยู่มีใครอยู่ไหมนะแม่อยู่อ่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อก เอาแม่อยู่นี่
ขออนุญาตมาถ่ายคลิป
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่มาอยู่ห้อง master ได้ไงนี่
เอาแม่จองห้อง master
ก็ฉันอยู่ห้อง master
แม่มาจองนี่ได้ไงนี่
bedroom
คือที่เบสมาห้องนี้อ่ะเพราะว่าเอ่อตรงเนี้ยเขาเห็นหน้าบ้านกระจกเนี้ยเห็นหน้าบ้านเบสก็จะได้รู้ว่ามีใครมา
อ๋อ เอาวันนี้แม่ก็มาเหรอ แม่มาเฝ้าแม่ไป
มา
เอ้า
ไม่พักผ่อนอยู่บ้านเหรอ
ก็ต้องมาแล้วเนาะ
มาสิคะ
แม่กับพักผ่อนแน่มาเฝ้าลูกสาวเห็นงานขากหลาย
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็มาเฝ้าแล้วเนาะ
เอาแม่นึกว่าแม่จะนึกว่าแม่จะแบบว่าอยู่บ้านพักผ่อนไง
มีค่าเท่ากัน
เอาวะทำไมวะ
คือจะอยู่ไหนก็ก็อยู่ในห้องเหมือนเดิมห้องแอร์เย็นๆนั่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเคเป็นห่วงคุณแม่
ไม่นั่งก็นอนอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเพราะ
ไง
ใช่
สุดท้ายแม่ก็อยู่ห้องนี้ เราก็ทำงานข้างล่าง
อ่ะเอ๊ะ
อืม
อ๋อเอ๊ะ
ใช่ อ่ะ เราดูไหมห้องนี้ก็จะกว้างหน่อย
อ่ะไปดูเลยครับคุณ
ตรงนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เพิ่งเอามาให้หนูใส่นะคะ ก็เลยมาแขวนไว้ตรงนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ
แท้แด
แดง
น
ซึ่งเสื้อเสื้อเสื้อก็คือมาอยู่ตรงนี้
เสื้อคุณก็อยู่ในห้องเอ้ย
ลืมเก็บเสื้อคลุมขอโทษค่ะ
เก็บเลยครับ อันนี้ห้องน้ำไงพี่น้องเป็นห้องน้ำแบบ
นี่
อะไรยังไง ข้างหลังมันเป็นคลองแบบเขาเรียกว่านี่ไงฟิวเจอร์ ถ้าแดดเห็นไหมนะเห็นหลังคาไหม
ไหนอะ
นั่นแหละราคาใหญ่นะ
ฮะ
ดูดิไม่เห็นตี
ไกลอยู่เด้อ
เออก็ไก่อยู่
น่าจะขับรถไปนิดเดียวเมื่อกี้
ใช่
แป๊บเดียว
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับข้างหลังเขาไปภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังเนี่ยแบบเนี้ย
น้ำคลองเหรอ
ชุมชนเหรอ
ชุม ชุมชน
อืม
แล้วเวลาน้ำท่วมเป็นยังไงเขาก็จะไปกับน้ำเหรอ
แล้วภาษาฟินแลนด์เรียกว่าอะไร
เขาคงไม่ไปหรอก
ชุมชน
ชุมชนริมคลองปะ
เอออ่ะ
ชุมชนริมคลองไห่มอืมแต่
ใช
feel เขาดีนะ เนี่ยจะทำผมจะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเอาไว้ไลฟ์สดเป็น feel ข้างหลังแบบนี้ เป็น feel เวลาคนขี่เรือผ่านก็จะเห็น
หมายถึงว่า
งงไหมเนี่ยเนี่ยเราก็จะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลามีชั้นลอยออกไปมันก็จะเป็นแบบ เห็นวิวคลอง
คล้ายๆว่าเป็นดาดฟ้า
ใช่แม่
อ๋อ โอเค เธอใช้ภาษายาก
ทำไมถึงเข้าใจยากมากแบบสิ่งที่เราพูดเข้าใจไม่ได้สักอย่างแล้วเราต้องภาษาอีสานบางอย่างกับว่าเข้าใจ แต่ให้ตื่นแล้วกับบ่หูให้ตื่นแล้วกับบ่หูจัก
ภาษาเธอมาอะ
เออ
เธอถามคนในคอมเมนต์เขาเข้าใจปะต่อเติมขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้เห็นเรืออย่างนี้ ก็งงว่าต่อ
ยกขึ้นมาเป็นชั้นลอย
ก็คือทำดาดฟ้า
เออ
เชิญครับเชิญแล้วชอบเถียงกันตลอดเวลาตั้งแต่
โอ้ย
ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์
แล้วยอมไหมล่ะคำถามเถียงแล้วยอมไหมแค่นั้นแหละ
ไปไปไปเราเริ่มกันเถอะ
ไม่ยอมก็ได้ไหมล่ะพี่มันก็ไม่ได้ไง
เราเริ่มกันเถอะ ใครเริ่มไม่เริ่มไม่รู้หนูนั่งละ หนูพร้อม
เอ้า แล้วผู้ชายหนูไปไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างบนค่ะ
แท้แท้สวัสดีครับ
ไม่เมื่อกี้ถามว่าเถียง เขาเถียงกันก็เลยถามว่าเถียงกันแล้วยอมเบสไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่ยอมก็ไม่ได้ไหมล่ะ
แท้แท้แท้
อ๋อเหรอเขานินทาหนูเหรอ นินทาหนูเหรอ
ให้สลับไหมนี่
ไม่
สลับไหมหรือยังไงอันนี้อันไหน
อย่าสลับนะ ไม่อ๋อสลับให้หน่อยพี่กล้องหน้าให้หน่อย
อืม เออว่ะ
เธอกินแก้วน้ำเขาหรือเปล่า
แกน้ำหรอปะเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนของเธอของฉัน
นั่นสิ กลับได้ไหมพี่
น้ำอะไรกันมา
น้ำเปล่า
ผมก็น้ำเปล่านะพี่ ผมไม่มีน้ำอะไรที่น่ากลัวหรอก ทุกคนบ้านผมมันกับเป็นซีหลานมันไม่มีอย่างมันเป็นมาเปล่าๆ